มาเดี๋ยวจุดให้ กดปุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ ไฮเทคว่า
เข้าถ่ายอยู่ไม่ต้องกลัวลมนะครับ
เสียบ เสียบปลั๊กไงชาร์จ
แรง โอ้ มีเครื่องมือดีๆมานำเสนอเรื่อย ไม่เป่าขึ้นเลยมันจะได้ไม่โดนคอม มือนิ่มดีจังเลย แจ่ม
ได้ยิงกันตาย ยิงไม่เท่าไหร่นะแทงมันตายยาก กว่าจะตาย เฉียด คืนแป๊บเดียว โอ้
ปลดสายออกแล้วต่อใหม่ดีกว่า ได้ไม่บิด สองร้อยกว่าแล้ว อัดในโตเข้าไปสามร้อยนะครับ
สายเชื่อม
โหนิ่มเลยเนาะ ตัวนิดเดียว
ประกอบประกอบเครื่อง ไหนไหนออกมาลูก ใส่จำได้ว่าใส่จูนถูกก็
ไอ้ไทยไม่ต้องใส่
ฮะ
ไอ้จูไม่ต้องใส่
เขามาจ้างงานเดียว
เปลี่ยนนะ solid นะครับ นี่คือแอร์เบอร์ห้านะครับ ตัวแขวน ที่คอมเพรสเซอร์เสียนะฮะ ก็เดี๋ยว เราจะทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้คือ ให้ดูก่อนว่าเป็นแอร์แบบไหน นะครับ